ไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีชมพูสีส้ม สีม่วงสีเหลืองนะก็เข้าเข้ากันไปประมาณนั้น ก็เลยว่าเออเบื้องต้นนะครับ ก็เริ่มจากอ่า สาวนาต่างแดนแล้วก็คุณคุณนาทีนะครับ อีกหนึ่งร้อยต้นนะครับ อ่าคุณนาทีหนึ่งร้อยต้นนะครับ แล้วก็มีทางรีอาหนึ่งร้อย แล้วก็ ชามาริพีทรูทีนแซดนะครับ ที่เพิ่นได้ให้ความเมตตามานะครับคือคือเป้าหมายหมายเราก็คือห้าร้อยต้น
ครับ
นะครับ แล้วเมื่อกี้นะครับ ทางพี่บัวนะครับ เพิ่นอ่าอีกหนึ่งร้อยต้นนะครับก็
ครับ
พี่หมวยด้วย
คือ อ่าพี่หมวยนะครับ
เจ๊หมวย เจ๊หมวย
เพิ่นก็ได้ร่วมมาอีกตามที่เพิ่นร้อยสองร้อยก็แล้วแต่เพิ่นเราไม่ได้ไปไล่เรียอะไรหรือว่าเรา
เจ๊หมวย
ถูก
ไม่ได้
ครับ
ไปเอ่อนั้นเพียงแค่เราบอกไปว่า เออเขาจะเอาตัวนี้ตัวนี้ไปประดับตรงนี้นะ
ใช่ใช่
ครับ
แล้วก็พี่
พี่น้องเพิ่นก็ให้มาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับไม่ได้
รอต้นเจ๊เจ๊หน่อยนะ
ต้นนี้ยังก่อน
เอ่อ
เจ๊เจ๊
ต้นเตี้ยเตี้ย
เรื่องอย่างคือ ช่วยกันในการเอามาประดับเป็นเป็นจากใจของเพิ่นนะครับ
ครับ ให้ด้วยใจและศรัทธา
เออให้ด้วยความใจและศรัทธาแล้วก็ให้โดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอย่างอื่น เพียงแต่เป็นความสุขทางใจนะ
ครับผม
คือคือประมาณนั้น นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับทางคุณลุงคุณป้านะครับ ผม
ครับ
แล้วก็พี่ธนัชพรนะฮะ
อ่า
โอนมาห้าร้อยบาทนะครับผม
ครับผมก็ขอกราบขอบคุณนะครับ
ขอบคุณด้วยนะฮะ
เราก็ไม่ได้มีว่าโอ้ยต้องในนั้นบอกในนี้บอกเราไม่ได้คิดแบบนั้น
ครับผม
ถ้าหากว่าพี่น้องว่าโอ้ยเห็นสมควรเด้อค่อยซ้อยแน่
เดินไปเหยียบเล่น
ค่อยจะได้ต้นไม้ห้าต้นสิบต้น ไปประดับตรงนี้ก็ก็ว่า
ครับผม
ได้หมด
กันมา
ได้หมด ได้หมดครับ
แล้วสิ่งสำคัญ ผมกับทางร้านก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกันเพียงแต่เจ้าขายคอยกระซื้อ
ไม่ได้ได้เสีย ไม่ได้เสียกัน
เออเออคือไม่ได้เกี่ยว
ไม่ได้ได้เสียกัน อ่า
ไม่ได้มีว่าต้องให้เปอร์เซ็นต์ให้บัวบ่ได้เอาอย่างกันน้ำจักบาท
ครับ ครับ
แล้วราคา อันนี้นี่ ปกติมันขายส่งทั่วไปนะครับเพิ่นไปขายตลาดกับเศร้าห้าบาท
อ่า ครับ
เศร้าบาทแล้วแต่ว่า เอ่อเพิ่นขายจังไดนะครับกว่าเพิ่นจะผลิตได้ก็ใช้เวลาเป็นปี
อ่า โอ้อันนี้สองสีอันนี้สองสี
แม่นครับ
โอ้สองสี
สองสีอยู่ในถุงเดียวกัน
อ่า
เออเพิ่นเอามาปลูกใส่กันก็เป็นสองสีนะครับ
สีม่วงเนาะ
ก็เพิ่นขายส่งทั่วไปก็ขึ้นอยู่ปริมาณการซื้อขายเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว เบรกก่อนเบรกก่อนเดี๋ยวพี่เขากำลังเรียง
บางทีก็
ก็ที่เป็น
ผมเคยไปขายตลาดนัดผมก็ขายเช่าห้าบาทครับ
ทางที่ เราจะทำเก้า
อืม
อ่าสี่ต้นร้อยห้าต้นร้อยอันนี้นะ
ครับ
นะครับ แต่ว่าถ้าเราซื้อราคาส่งนะครับ เพิ่นก็จะขายเศร้าบาทสิบแปดบาท
เดี๋ยวนี้อันนี้
ครับ
นะครับ ก็ได้ต้นหนึ่งก็ห้าบาทเจ็ดบาทแล้วแต่
อืม
คุณคุณพี่เจ๊หมวยโอนเท่าไหร่ฮะ
พี่น้อง อ่า
จะได้บอกทางร้านด้วย
ทีนี้ในส่วนนี้ก็คือ อันนี้เพิ่นให้ได้สูงสุดสิบสี่บาทครับ
ตัวแล้วเหรอ
ผมก็ต่อรองอยากได้ความจริงผมอยากได้สิบบาทนะพี่น้อง แต่ว่ามันสิบ่เหลือให้เจ้าของสวนนะ
ครับ
จะไม่ให้เหลือกับไอ้ทางร้านเลยก็เป็นไปไม่ได้
อ่า
เพราะว่าทุกอย่างก็
เดี๋ยวต่อเล่าอะไรละ
ขนาดแกบดำแกบดำซื้อๆรถนึงก็ห้าพันพี่น้อง
ครับ
ค่าจ้างกอกถุงอีกเดีค่าดูแลอีกหนึ่งปี
ครับ
ไปตัดกิ่งมาก็ต้องไปอบอีกหนึ่งเดือน
อ่า
เอามาแล้วมันก็บ่ได้ขึ้นทุกต้นครับอย่างมันนี่เอามาแล้วมันตายนะครับ
ครับ
ตายก็ต้องหักทีมนี่ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ตายผมหักพิษใบ
อ่า ฮะ
เออ
อ้าว
อ่านี่มันยังไม่ตาย
เอาคือวางสั้น
โอ้ตัวมันตายก็มีนะว่าความจริงเลยเด้
<laughs>
อ้าว
นี่นี่นี่เพิ่นซ้ำถุงนึงก็มีหารบางอันมันก็ตายบ่ขึ้นก็เอาทีมนี่นะ
อ่า อ่า
นะครับนี่แบบนี้มันตายก็ทีมไป
นี่สายมันงอ
ตัวใดมันรอดก็เอาไว้ครับพี่น้อง อันนี้ก็
ต้องต้องใช้เวลาดูแลอนุบาลนี้กี่เดือน กว่าจะเป็นต้นเท่านี้นี่
เจ้าของสวนดูแลนี่
ปีหนึ่ง
ปีนึงแม่นบ่
หนึ่งปีถึงได้ต้นเท่านี้นะ
อ่า ครับ
ปลูกหนึ่งปีนะ
สิบสี่บาท
เดี๋ยวถามเจ้าวันนี้เจ้ามากคือคือค่อยนี่เจ้ามากคือคือค่อยนี่
อ่ะอ่ะ
เออค่อยขอลดราคาน้ำเจ้านี่
อืม
เออลดจะสิบสี่บาทลงไปอีได้อีบอกอีกได้ไหมอันนี้เป็นภาษาภูไทยพี่น้อง
อืม
ไม่ได้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีซับอยู่ข้างล่างนะ
เออ
ไม่ได้เหรอ
ครับมีซับขึ้นข้างล่าง
อืม เดี๋ยว
เออ
แปลแปล
เอาเอาแปล
กีตาร์บังบังกล้องทางหลัง
เอออันนี้นี่นี่มาพูดตรงนี้แปลแปล
เดี๋ยวเดี๋ยวแปลแปลแปล แปล
อันนี้เป็นทีมงานแปล
แปล
อยู่นี่เป็นเป็นภาษาภูไทยนะ
เอาเอาว่าไปว่าไป
อา
ภาษาภูไทยคล้ายๆกับภาษาโกโก้นะ
เอา พูดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้แปลให้ครับ
อ่า ขออนุญาตลดราคาลงไปอีกได้อยู่บ่
ขออนุญาตลดราคาลงไปอีกได้ไหมครับ
อีกได้ไหมอืม
ยันไม่ได้ไอ้เพราะว่ามัน
โอ้ได้ไม่ได้ค่ะโอ๊ยไม่ใช่
เพราะว่าเป็นเงิน
เพราะว่าต้นทุนมันก็สูงที่เลยมันก็สูง
ไม่ได้แปลนี่หว่า อ๋อไม่ได้หรอกค่ะ
อันนี้ก็เลยแค่นิดเดียวค่ะได้
อันนี้ต้นทุนมาก็สูงแล้วค่ะ
ต่อปีหนึ่งนะเลยไม่กี่บาทที่ที่เจ้าของสวนจะได้นะ
ปีหนึ่งเหลือไม่กี่บาทเองค่ะ
ครับผมคือในเบื้องต้นผมก็ได้บอกมาแล้วผมก็ถามว่าเพิ่นก็เป็นเอฟ
ครับผม ในเบื้องต้นนี่ผมก็จะได้บอกแล้วว่า
ซี ของคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนแล้วก็อีกยูทูบเบอร์หลายช่องนะ
อ๋อคุณพี่เจ้าของสวนนี่ก็เป็นเอฟ ซีของคุณลุงคุณป้าด้วย
แล้วก็ฮู้ว่าเอาไปประดับอยู่ข้างบนในกกอกเนาะในพื้นที่ตรงนั้น
ก็พอได้ทราบแล้วว่า
ปกติก็ราคาเต็มกว่านี้ค่ะนะที่
จะต้องนำไป นะแปลไม่ทันแล้วพี่
ราคาเพิ่นก็ขอนะครับขอเป็นพี่เป็นน้องกันอ่านว่าแล้วมันก็อันนี้ตายแล้วก็ดึงทิ้งนี่มันก็เหลืออยู่ต้นเดียวนี่ปกติต้องเสียบเข้าไปห้ากิ่ง
จริงๆพี่เขาให้ราคาพิเศษอยู่แล้วนะครับ
ต้นพันธุ์ก็ต้องซื้อเขามานะพี่น้อง
จ้ะ
เพราะฉะนั้นเขาเข้าใจเพื่อนเพื่อนเข้าใจเรามันต่างพึ่งพาอาศัยให้ต้นไม้อยู่ตรงกลาง
สาธุกับผู้มีน้ำใจนะครับ ขำแป๊บ <chuckles>
ให้เราอยู่ได้เนาะ
เขาบอกให้ผมแปลเนาะ
ก็สรุปน็อกเอาเซลแบบเต็ม max แล้วแม่นบอก
จ้ะ
สิบสี่บาท
จ้ะ
อ่า
คุณ คุณพี่
สิบสี่บาทเนี่ยคือมีเป้าหมายตั้งแต่หนึ่งร้อยต้นไปถึงหนึ่งพันต้นได้สิบสี่บาท
คุณพี่เจ๊หมวยครับคุณพี่เจ๊หมวยอ่าช่วยแจ้งยอดหน่อยนะฮะผมจะได้บอก
จ้ะ
อ่า
พี่
เนาะ
อันสิบสี่นี่ก็ไม่ได้ขาย
เจ้าของสวนนะฮะ